มาอีกแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้ จักหน่อยได้ผลงานเด้อยายแก้ว โอ้ คือโพดแท้วะ <laughs> สมอยากไปอยู่ตัวนี้
เจ้าเจ้าบ่ตัด
เขา
เขาก็มามีเสียตังค์แม่นอีหลี
ผลงานมื้อเช้านี่บ่ยายแก้วนี่
แม่น
เบ้ยพู้นแล้วมาเฮ็ดหยังบัดจะสิมาล้างบัด
ล้างอ๋อเข้าตู้เย็นไว้ ถ้ากินยามมันบ่มีตั่ว
ยามฝนตกรินมื้อนั้นเนาะ
เออ
ไปตลาดบ่ได้
เออ ก็เอาออกมากิน
โอ้หมานอยู่ตัวมื้อนี้อันนี้ของยายแก้ว อันนี้ของ น้ารัฐ ผู้ละตา เฮ็ดรวม มีสู่เห็ดตัวนี้เห็ดหยังเห็ด
เห็ดผึ้งตอง
เห็ดผึ้งตอง เห็ดถ่านก็มี
อืม เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งดังแห เห็ดระโงกก็มีแม่นบ่เห็ดไข่ก็มี
เห็ดกอ
อืม
เห็ดนาแล
อืมเห็ดกอก็มีเห็ดนาแหล่โอ้งามว่ะ เห็ดกอกับเห็ดนาแหล่ มันก็ล้าง ล้างแล้วก็อ๋อไปใส่ช่องฟรีซ
แกให้มันเรียกหัว
ไปแต่กินยามบ่มี ใครก็ไปซื้อ งานก็บ่มีช่วงนี้เข้าพรรษาแล้ว
เห็ดผึ้งดังแห
โอ้เห็ดผึ้งดังแหดอกงามเลย เข้าท่า เต็มตาก็พอไปอยู่ เห็ดไข่ก็มีโอ้เห็ดไข่ดอกคืองามเลย
ไข่โพน
เห็ดไข่พ่นอันดอกเห็ดไข่อันดอกเขียวๆเห็ดไข่ดินเพียง นู่น เก็บแล้วแล้วจากกะตาแล้วก็ล้างตัวบัด